ใช่คุยกันได้อีก ต่อขึ้นแถมเหล้าต่อลงแถมเบียร์
ห่วย <laughs> ต่อขึ้นแถมเหล้า
เออ
ต่อลงแถมเบียร์
ต่อเหล้าแถมเบียร์อีก
ห่วยเข้าท่าได้เนี่ยนี่
เป็นจังไดมันเป็นแต่ยืนต่ออยู่ได้นี่
มันพอต่อได้ครับ
เอา เบียร์มากินก่อนบ่หรือ
<laughs> 12,500ครับนี่
ฮะแม่ลูกนี่บ่
สองโต้แม่ลูกสองโต้นี่
12,500มาแม่พ่อวันนี้ถ้าคุณกำลังยางมาหางัว
มา ขัดต่อขึ้นแถมเหล้าต่อลงแถมเบียร์
เอาเบียร์มากินก่อนคือว่า <laughs>
เอา 12,500นั่นลูกครับ
โอ้ แม่กับลูกครับ12,500ต่อลงได้กินเบียร์เพิ่นว่าต่อขึ้นได้กินเหล้า ต่อลงดีกว่าพ่อ
นี่หลวงปู่สังมาเลยหลวงปู่สังมาซื้อนี่หลวงปู่สัง
นี่ครับท้ายสูงก็สิประมาณ130
12,500ครับ
อันนี้ลูก
ต่อขึ้นแถมเหล้าต่อลงแถมเบียร์ครับ
ตัวแม่ยังดี โอ้ลูกตัวแม่พร้อม
แม่ลูกนี่โก้นนี่โก้น
นี่ลูกตัวแม่ครับ
ไอ้เราไปดู
12,000ได้ทั้งแม่ทั้งลูก ลูกมันใหญ่นี่ก็ได้ทุนขึ้นนะตัวนี้
นั่น เบิดพอดีกู
น้อยก็ว่าอัน
หาแต่
สงกรานต์เฉพาะสงกรานต์ก็ไม่น้อยก็ว่าได้ทุนขึ้นนี่ลูกมัน
หมาแต่ใจ
12,500ครับ
แต่ละเขาเล่นมวยได้หลายนี่แม่นล่ะเนี่ย
ลูก ครับสงสัยเนาะ <laughs> นี่ครับ
สงสัยแล้ว
ลูกก็ลูกตัวแม่พร้อม แบบนี้มันสิขึ้นทุนไว้เพราะว่าเลี้ยงไปถึงมาลูกมันก็ใหญ่ ก็แม่ก็ได้ผสมใหม่
12,500บ่ขาย ขาย
แม่มันอ้วนก็ขายแม่มันก่อนก็ได้หรือขายลูกก็ได้
1700 บ่แม่ดูอีก
แบบนี้ครับแต่สายเลี้ยงบ่ขาดทุนแน่นอน
ขาย1,500 ครับผมบ่ขายเลย
พอเลี้ยงนี่ดูดกันเลย
ผมก็บ่ขาย
พ่อแม่กับคนดี
ดูดกันเลย
เบิ่งเอาดิ
โอ้ว่าได้เมื่อหรอกว่าเอาขายแน่นอนแบบนี้
บ่ได้เมื่อ
<laughs> บ่ได้เมื่อรุ่นนี้ดูดกันแล้วดูดกันแล้ว
ดูดกันแล้วมาดูดกันแล้วกินน้ำพอก
<laughs> อ้าวซื้อขึ้นแถมเหล้าซื้อลงแถมเบียร์
ขัดเจอกันเดี๋ยวเราเจอรถเบียร์
<laughs> สุดยอดเลยพ่อเรา <laughs> โอ้เบอร์โทรไปก่อนพ่อ
ผม กินเหล้าขาวก็ได้
ขอเบอร์โทรไปก่อนนะ
เบอร์โทรว่า093
093
430
430
5174ครับ
5174
พ่อใหญ่ออดครับ
ครับผมอำเภอใดพ่อ
แล้วก็
อยู่อำเภอใดนะ
อยู่กันตลาดเข้าเลยครับ
กันทรลักษ์เข้า
ปู
เจ้าของตลาดครับ
เจ้าของตลาดเลยสุดยอดเลย
รอดได้บ่
เออ
รอด
รอดได้บ่
รอดล่ะ
ไว้มันโมเมนเด้
เอ
<laughs>
อ
าบ่แม่นแนวต่อกันเนาะ
ต่อกับบักกับบ่ได้ที่ละครับบ่
บ่ได้บ่ มองได้เด้บัด
มองได้ก็ คือสิ700ครับ
ฮะ
คือ700บ่ 2,000
อ๋อ
บ่เอาจังซี่บ่ให้รอดเอาเพียงๆได้บ่วะ
บ่ถึง 2,000 อืม
บ่ครับบ่ อยากอายเด็กหน่อยครับ
เนี่ย
เฒ่าแล้วเนี่ยให้
<laughs> เอาเบียร์มากินเอ้ยเรามากินก่อน
บ่ให้เพียงอยู่เด้
บ่เลยก็หัวสองตัวจะขายได้ซื้อตัวละ5,000บ่ขายดอกครับ
เนาะอาจารย์ โอ้ยมันก็
บ่ขายดอกครับบ่มี
เอาตัวน้อยเอาตัวใหญ่ทดใส่ตัวน้อยตัวน้อยทดใส่ตัวใหญ่ ให้เสมอบาด
บ่แม่ดอกตัวละ5,000ผมบ่ขายดอก
เป็นมวยเสมอบาด
บ่ขายดอกครับตัวละ5,000อยากอายเขา
<laughs> อยากอายเขาเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนดูดิ
อายจังได้
จักหน่อยสักก่อนดูดิ
เอาไว้ก่อนนะครับ
เว้าสู่เขาฟังก็ได้
เป็นต่อกันอยู่ นี่ครับ
ต้นน้อยๆนึงกูก็ได้ขายหาอยู่อะก็ว่าไปบอกเขาก็ได้ตัวเนาะ
แม่กะอุ้ย อันงัวเนาะงัวเด้บ่แม่นกระต่ายนะครับ
เนาะอาจารย์
มันก็ได้
นะ คันให้มอง
โอ้เขาท่าครับ โอ้ วัยรุ่นตัวนี้ <laughs> รุ่นนี้ใช่ป่ะครับ
ครับ รุ่นนี้ราคาห้องเก่าหาครับ
9,500
ดึงเหยียดออกให้เราเบิ่งงามแน่
โอ้ ของแท้ครับโอ้ตัวบักใหญ่ตัวนี้
มันอัน สาวแน่ ใหญ่เติบครับ
ใหญ่เติบครับรุ่นนี้9,500
ครับผม
เหลือตัวเดียว
ราคาห้อง นี่ยังอีก
อ๋อแม่ลูกกับแม่นนี่ครับเบิ้งเครื่องดำดีพวกหางยาว ใครเสือไปขุนเนาะ
ครับผม
เอาไปทายพยาธิบำรุงขุนอีกอ้วนๆรุ่นนี้9,500สูงกับประมาณ130 35เนาะ
ครับผม
30 ถึง 35อันนี้ตัวที่หนึ่ง แม่ลูกนะครับ
แม่ลูก15,000ครับ
15,000ใจเย็นนี่แหละเด้อ <laughs> แม่ลูก 15,000
รอสักครู่นะครับ
ลูกตัวเถิก
กำลังเข้ามารถกำลังเข้ามาครับ
หลายรุ่นหลายยี่ห้อด้วยพี่น้องมือนี่ไผมักสีขาวก็มี
นี่ละหัวขาวลำพูน
งัวขาวลำพูน <laughs> 15,000นี่ครับลูกตัวเถิกอย่างดี แม่ก็สูง135เนี่ยครับเบิ้งเขา โอ้รุ่นนี้หลายคนมักเลยรุ่นนี้ เอาไปเมียเลี้ยงว่าบางคนว่า <laughs> เขามันยาวว่า โอ้อันตรายจักหน่อยเอาระมัดระวังเอาแม่ลูก15,000เดี๋ยวเบิ่งเราที่ตั้งให้หางดอกจักหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> สายเหรียญสีนี่แหละ รุ่นนี้ดีอยู่ เลี้ยงง่ายขายของมันวะ อ้าวฝากเบอร์โทรไว้ครับ
081
081
592
592
3845
3845
ครับผม
อำเภอ
อำเภอยางชุมน้อย
ยางชุมน้อยมองเขาขายหอมกระเทียมมันบ่
ครับ
ห่วยไปเด้อบัดนี้ <laughs> หอมกระเทียม
หอมกระเทียมกับแห้งถือทุกมือ
ฮะถือกี่บ่
ถือครับผม
จักโลร้อย
เมื่อวานนี่เขาว่า3 บาท 4 บาทตอนไหน
ต่อโล
ครับ
ห่วยเขาคือมาขายอยู่หาโลร้อย6 โลร้อยอยู่
โอ้ยเดี๋ยวจังว่านั่นแล้ว
บ่อ๋ออยู่หุ่นอยู่นาล้าน
อยู่หันอยู่ <coughs> หน้าสวนนั่น3 บาท 4 บาทครับ
ห่วยฟังเอาเด้อนาสวน3 บาท 4 บาท ใครสิไปเหมา
ไปเหมาแล้วแน่มันยังถือฝากคู่มือนี่เกษตรกร
<laughs> ไปเหมา
บ่ยั่งดอก
โอ้เหลือโลละ3 บาท 4 บาทกับอยู่นาสวน
ครับผม
แต่ว่าขั้นในออกพื้นที่มาแล้ว6 โลร้อยหาโลร้อยพัดว่า ถึงโลละ20 กว่าบาทเนาะ
ครับ
ขั้นออกมาพื้นที่อันนี้ไผอยากได้ก็ไปเอาอยู่ย่างซุปหน่อย
ครับ
อันนั้นเรื่องหอมกระเทียม <laughs> โฆษณาให้บอกเอานี่ละโทรมาตามนั้นเนาะ
ครับผม
ไปเอาหอมกระเทียมก็ตามนั้นด้วยกัน
ครับ
โทรด่วนโทรด่วนนี่ทีมงานมัน <laughs> ไปหลุนโอ้ไปหลุนเขี้ยวหมากมันบ่
ครับผม
มันติดบ่หรือมันเป็นยังไงมันแสบบ่หรือยังไงบ่ฟังเลย
เกี่ยวมันเนาะ
มันเปรี้ยวปาก
ติดนั่นละมันก็ ครับผม
คันบ่ได้ยำน้ำเขียวคันเขียว
แม่น
<laughs> ไปหลุนเขี้ยวหมาก นี่กระต้าหมากบ่นี่ <coughs> กระต้าหมากไพ่คือบ่หยังไพ่หมาก <laughs> ของแท้ของแท้
หมู่เขาไพ่เงินเจ้าของไพ่หมาก
หมูก็ไพ่เงินจะของไพ่หมาก <laughs> สุดยอดครับ นี่ล่ะไฟอยากได้โทษด่วนโทษด่วน
เอา14,000ติป๋าไป
โอ้แม่ลูก14,000
เท่าไหร่
รุ่นไทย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 ครับ14,000ครับรุ่นนี้ คนลุ่มแซวกันนี่ครับ14
เอาไว้แล้วเนาะแต่แม่มันนี่เวียดให้มึง ผมว่าแยกคน
โอ้แม่ลูกหน่อยๆอยู่ครับ ลูกแม่ยังดีตัวนี้14,000
13,000ป๋าเอา3,300ไป เออเอาแต่ค่ารถเอาไปเลี้ยงแน่ลูกมันงามหลาย
อยู่ลูกมันงาม
โอ้
ไปเห็นลูกมันงาม แต่เรียกคุ้มเอาลูกแม่มันก็ยังบ่ เออ
ง่วยก็ได้ลูก
ลูกแม่ยังดีตัวนี้
ลูกตัวเดียวตัวเดียว ลูกตัวเดียว
ลูกแรก
แม่ลูกมันสีแดงเด้ แม่มันสีอันนี้อยู่แต่ว่าลูกมันสีแดงมันไหนลูกนะ แม่ลูกมัน 13,300เอาแต่ค่าน้ำมันรถ
เอาแต่ค่าน้ำมันรถสิ13,000มา
ได้200เท่านั้นเพราะว่าเขานี่ก็ 100อะ
<laughs> แบ่งกันไปเลี้ยง กับพ่อเลี้ยงครับรุ่นนี้ครับแม่กับลูก13,000เลยนะ13,300พ่อเลี้ยงอยู่ครับรุ่นนี้ก็ได้
เขาตลาดแค่ไปเก็บไปละ 13,000
ลูกมันใหญ่ก็ขายลูกมันก่อนก็ได้แม่ก็สมใหม่จังซี่
แม่สาว นี่แต่แม่สาวนี่ยัง13,000คือกัน นี่ว่าสองตัว
ตัวนี้ได้สองตัว
เออตัวนี้สองตัว
สองตัว 13,000
แม่ ไปเด้เดี๋ยว
ตัวแม่สาวก็ 13,000
13,300ตัวนั้นน่ะ เออ
<laughs> พอซื้อเลี้ยงอยู่ครับรุ่นนี้
เออจะเรียกก็เรียกเลยเนาะ
13,000 ได้สองตัว
จะน้อยเรียกว่าสงกรานต์นี่ลูกมันบักใหญ่
ตัวนี้แม่สาวนี่ก็ยัง 13,000แล้ว
เออ
เป็นแต่เลี้ยง
ฮอดสงกรานต์นี่ลูกมันสัตว์หลงโลกเนี่ย
เฉพาะลูกวันนี้ก็จะได้ทุนขึ้นแล้วนี่
3,000เอา
ฮะ
เอา3,000ละ
โอ้ยมันไหนจะตื้นได้ก็ค่าน้ำมัน
ข
ค่าน้ำมันก็แน่
อค่าน้ำมัน300เนี่ยวันนี้
เอา200สั่นไป
เอา200วันนี้เอา100เดียวอยู่
เอา200อันละ
เอาอร่อยเดียวอร่อยเดียว
โอ้
<laughs> พ่อเลี้ยงอยู่ครับรุ่นนี้สิ ลูกมันใหญ่ก็ขายลูกมันก็เกือบได้ทุนละ นะครับผมเอาจบการซื้อขายแล้ว 13,200แบ่งกันไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงครับรุ่นนี้สินะครับผม
ไปกว่าเฮ็ดไปตัว
ขึ้นทุนไวนะครับขายลูกมันก็ได้ทุนละ
เอาไปเลี้ยงโลดบ่มีตกดอกหัวสอง
ตัวนี้ 13,200ตัวนั้น 13,000
แต่ว่าตัวเดียวข่อยนี่ยัง13,000
นี่ครับซื้อขายเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับ โอ้คนลุ่มแซวเลยท่านนั้นก็ได้ หางวไปเลี้ยงว่าท่านนะ เมืองบรรยากาศครับท่านนี้ คนก็หางวไปเลี้ยงหลายให้กัน
ทำไม ลุงมันทำไม
งามตัวนี้
ไปบัดไหวก็ล้มเอา ไปทุ่งเทิงนี่ละเลยทุ่งเทิง น้องเง่านี่ อันน้องเง่า
<laughs> ซื้อเรียบร้อยป่ะครับ
เอาไปเบิ่งอีกตัวหนึ่ง เอาอันขายก่อนจะค่อยค่าแก่ค่อยว่ากัน
แม่สาวครับ <coughs> แม่สาว ตัวนี้เป็นแม่สาว
ไปเบิ่งตัวหนึ่งไปเบิ่ง ต้มไปกันเลี้ยง
บ๊ายบาย
คุณอยู่ผมอยู่เนาะ
<laughs>
โอ้ยเนี่ยมัน
งัวหน่อยยังไม่ได้สนนะพ่าย
ความดื้อมันบ่อยู่
เจ้าบาทนะครับบ่ซื้อเจ้าบาทครับ โอ้คือบ่ซื้อ 7,000ครับรุ่นนี้
จะ1,100
โอ้พอซื้ออยู่ครับตัวนี้ก็ได้
มาไงมา
รุ่นนี้ดีครับหนังดีหนังหนาซาใหญ่เนี่ยตัวแม่พร้อม 7,000ครับตัวนี้นาซื้อคือกัน ระวังนะครับมันหยอกกัน ขายเรียบร้อยครับแม่สาวสวย 7,000หลากหลายราคามาแล้วครับ
ใส่มินิ
รุ่นนี้เจ้าบาทครับรุ่นนี้
สัก800
2,800
แม่น
ห่วยคู่แขวกันมั้งเนาะบัดนี้ <laughs> 2,800ตัวนี้ดิฮะ
4,000ตัว
4,000อ้าวมันคือต่างกัน
ซื้อแพง
ตัวนี้ซื้อแพง 4,000
ตัวนี้ซื้อถือ
ตัวนั้นซื้อถือ 2,800
แม่น
ห่วยเอาสองตัวใส่กันรถเด้อพี่น้อง
สองตัวใส่กันนี่ก็จะขายใส่ประมาณสัก7,000น้อยๆนะ
ดำๆนี่ดิของดำ
20,000ตัวนี้
20,000ครับ ตัวแดงพอดีบัดนี้
ตัวนั้น15,000
15,000เบิ่งเอาพ่อเบิ่งเอา ตัวนี้ดิ
ตัวนี้45,000
4,500ตัวนั้นดิแม่นเบิด
14,000
14,000ดำๆพุ่นก็แม่น
ดำๆเหมือนกันแม่น23,000
23,000หลากหลายราคาเด้อพี่น้อง
หลายราคา
ม่อนทางหน้านี่ไทยกี่ไทยเกิดท่านไทย
ตัวนั้น5,500
5,500เอาเบอร์โทรไปก่อนเดี๋ยวจะไปขาย
063
063
046
046
0563
0563
แม่น
โอเค
แก้ว
แก้วเอาเบิ้งเอาพ่อพอดีลูกค้ามาพอดี
ครับเบิ่งเอา
เบิ้งเอาต่อเอาพ่อมักตัวใดนี่ครับ
ขอกินง่ายๆเลย
<laughs>
แต่ทีนี้ที่คนฟ้าสีก็แพง
หลากหลายราคานี่ครับพอดีลูกค้าเพิ่นมาพอดี ทางหุ่นนะผมก็เลยเบิ้งแบบรวดเร็วจักหน่อย มีหลายราคาเลยพี่น้องมาเบิ้งเอาหลายสนุกเลือก โอ้ <laughs> หิวมาม่าบ่ <laughs> เจ้าบ่าครับรุ่นนี้
4,500ครับ
4,500โอ้กำลังกินหญ้าเก่ง
เอาสิเปิดดากแล้วก็ดึงมันขึ้น
เปิดดากแล้วก็ขึ้น 4,500 รุ่นนี้ ไปหาไปกินหญ้าอยู่ ต่อรองไหนคือเก่าแม่สาว
แม่สาวครับ
แม่สาวหน่อยครับ สูงกับประมาณเมตรหนึ่งอยู่ 4,500 โอ้เครื่องดำดีผมตัวนี้ <laughs> 4,500ครับรุ่นนี้ฝ้าวจักหน่อย
กินอาหารก็เก่งกินยาก็ดี
บ่คู่กันรุ่นนี้ <laughs> ปุ่มขึ้นท้ายรถเมื่อเลย เอาฝากเบอร์โทรไว้ครับ
095 614 2898
095-614-2898
แม่นครับ
อำเภอ
อำเภอเบญจลักษ์ครับ
เบญจลักษ์ เอาแม่รุ่นนี้ <laughs> 4,500ต่อรองได้อีกอยู่จักหน่อยอยู่
ต่อรองได้น้อยหนึง
กินยาเกี้ยงแห้ง เอาบ่ ปุ่มมาเลย <laughs> มันครับผม
ครับครับ
แม่สาวหัวโลนงามๆ
150กว่า
โอ้ยนี่ครับ ห่วย145บวกถึง150กับแม่นี่งามๆหัวโลนอย่างดี
ใหญ่เงา
เปิดราคาไว้
35,000
35,000นี่ครับ
เบิ่งหางเบิ่งหาง
เบื้องหน้าตา
หางจุดินพวกนี้ใหญ่เลย
อุ้ยอุ้ยหางลากเพื่อนเลย
เออนี่เขาง่วงง่าของเถอะ
โอ้ของแท้เว้ยเดี๋ยวยางอ้อมมึงครับมันอยู่ในหล่มพอดีนี่ครับ โหแต่ว่าวาด หางลากเพื่อนเลยตัวนี้
แม่นงามครับ
วาดนี่ครับ
ใหญ่
เบิ้งครับพี่น้อง
ออกแล้วมาทางผม
โอ้พูด สมัยตะกี้คือจะเป็นแสนเนาะแม่นี่เนาะนี่ครับ ห้องไว้35,000เบิ้งหางครับหางโหดดีด้วยหาง
ปวดแห้ง
โอ้ย เครื่องดำดีพวกหางยาว
ไปหุ่น
แม่สาวเนาะย่างไปทั้งหมดหัวโลนย่างดีพี่น้อง
ใหญ่ครับใหญ่
เขาเฮ็ดเขาอย่างดีอาชีลูกไม่พออยู่แต่ว่าทาง ตีราคาอันนี้ไปเลย ราคาทั่วไปเฮาเนาะราคาตลาดเฮาเนี่ยห้องไว้35โอ้งามดีแต่ว่าก็จังโทรมาลองเบิ่งเด้อพี่น้อง เนี่ยแบบงามเลยใหญ่ยาวหัวโลน ยางเบิ่งผ้าพอดีเห็นงัวงามเข้ามาตลาดแต่ว่ากันนี้อัน ราคาตลาดไปเลยพี่น้องราคาปัจจุบันนี่ล่ะ ห้องไว้35ใหญ่ยาวเลย ปุ่นโอ้ เข้าแดงยังคืงเลยตัวนี้ หัวโลนย่างดี 35,000 บาท ตัวนี้งามๆนี่ล่ะ โอ้แบบงามเลยพี่น้อง จะเสียว่าจังไรล่ะ เมื่อนั้นเขาขายอยู่ไอ้วาลินเฮาตัวใหญ่กว่านี้แน่40,000 กว่า อันนี้เพิ่นห้องไว้35,000นะครับผม
เบิ่งหางเบิ่งหาง
เบื้องหาง เลี้ยงก็ได้
พวกงามอยากอายแหละนางสาวไทยเนี่ย
คักแห้ง นางสาวไทยเลยครับนางเอกสนามละมือนี้
ใหญ่
ใหญ่ยาวอาลาดเลยงาม
งามครับเอาขึ้นมาตลาดเลย
หางที่คักแห้งเนาะ
โคตรมันเป็นง่วงงามเลยนะพวกหางเป็นพวงเป็นไงเลยดิ
ว่ามัน งัวงามครับแต่ว่าหางแบบใหญ่กว่าหมาอีกคนละ เบื้องหางเดียว มันซ่อนในหางหลากผืนเลยเป็นผัว เลยพี่น้องอู้ตัวนี้ นางเอกสนาม มากน้ำเพลินอยู่แต่ว่าจะสิอยู่หรือสิไป เบอร์โทรเข้าไปก่อนครับ
083
083
382
382
5954อู้อันสอดหางกับนมมันงามเลยทุกอย่างเลย
5954 สุดยอด โอ้พูด มันซ่อนแห้งครับแต่หางแต่เหืองมันคักแห้ง คักคักคัก โอ้ฟาวเบิงของใหญ่ครับ รุ่นใหญ่ไซส์จัมโบ้ตัวนี้ โอ้155บวกแน่นอนหรือ160บุญดูที่
ประมาณ
155บวกครับรุ่นใหญ่ไซส์จัมโบ้
ขายแล้วบ่นี่
โอ้
สี่อยู่ว่ามันสามอย่าง
สี่เท่าไหร่พ่อ
42,000ครับ
42,000
เพื่อต่อแล้วครับ
ท้ายสูง160พุ่นล่ะผมว่าพูด ใหญ่ยาวอาลาด
ผมมีตำหนิครับ
หน้าตาเนื้อหนังสีสัน โอ้ของใหญ่ครับพูด ใหญ่อีหลีเชื่องดี
สมได้ครับ
สมเก่งแล้ว
ขาย12,000 20,000ยังไป
โอ้นี่ครับตัวเดียวบ่พ่อ
ยังตัวเดียว
เหลือตัวเดียวแขนๆเลยรุ่นใหญ่ใส่จัมโบ้ครับ160พุ่นล่ะ เปิดไป42แค่นั้น ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้ครับ
ใหญ่
บ่ไกลส่งฟรี
บ่ไกลส่งให้ฟรีนี่ครับของใหญ่ๆเลย โอ้โทรด่วนเบอร์ใดพ่อ
087
087
878
878
2344ครับ
2344
พ่อหลินกันทะลักครับ
พ่อหลิงเนาะพ่อเนาะกันทะลักนะครับผม
เชื่องครับ
หูเชื่องดี ใหญ่ครับข้างหลังกระถาต่ออยู่ เพียหน้าเบิ้งครับข้างหลังมานี่ <laughs> ขาเบิ้งครับของใหญ่ตุ่มเบิ้งของใหญ่คนมาของใหญ่ๆ <coughs> ดุดใหญ่ใส่จัมโบ้ปุ่นซ่อมเบิ้งว่า เชื่องดี เนื้อหลาย <laughs> ของใหญ่ สมเก่ง <laughs> สมหัวเจ้าของเลย เนี่ยของใหญ่ๆครับ ปุ่นโอ้ยขาแข็ง ปุ่นเมืองหน้าตา นี่นะไฟมีรุ่นนี้ก็เอามาขายอยู่ตลาดก็ได้พี่น้องแกเข้ามาจ้างเข้ามา ปุ่นใหญ่ใหญ่ใหญ่ มาซื้อหรือมาขายหรอพ่อ
ขาย
เจ้าว่าหรอพ่อรุ่นนี้
โอ้ยมันขายบ่ได้บ่ฮู้สิว่าหรอก
บ่เขาบ่ใส่ราคาเลยบ่
บ่
โอ้นี่ครับเขายังไม่ให้ราคาแต่พ่อใหญ่ว่า <laughs> สิว่า6,000นี่บ่6-7,000นี่บ่
7,500
7,500เขาบ่ให้ราคาครับ
ให้อยู่ก็ให้6,500 แล้ว 7,000
เขาให้ 6,500 แล้วพ่อใหญ่อยากได้7,000นี่ครับแม่สาว แดงเคือง
งาม
งามงาม
ทั้งคน
เป็นแม่สาวโอ้หูดีพร้อมแล้วนี่
โหดีพอ
หูพร้อมครับใส่เมาไว้นะครับหูดีของพ่อใหญ่เราอยากได้75เขาให้แล้ว60อยากได้70นะครับผม7,000
ให้6,500 แล้ว
ครับผมให้6,500แล้วเหลืออีก500นะครับผมใกล้แล้ว ตัวเดียวบ่พ่อ
ตัวเดียวตัวเดียว
โอ้เอามาอีกตัวเพื่อมาตัวอ๋อตัวนี้ลิกระแมน ตัวเล็กบ่าครับ
ตัวนี้
ขายแล้วบ่
ยัง
ไหนพอรุ่นนี่สิ
แล้ว17,000
อ๋อ17,000กว่าตัวนี้นะครับผมพอเราห้องไว้ ไงงองครับตัวเล็กกับแมน17,000เราห้องไว้ สายเล่ ห้องพ่อใหญ่เรามาขาย เนี่ยครับเล่ก็สูงประมาณ130 33เนี่ยแหละ ถือว่าพอขุนอยู่แต่ว่าก็ราคาก็ตามนั้นเป็นห้องไว้ เบอร์โทรมีว่าพ่อ
บ่ผมมาสู่
บ่ได้ใส่โทรศัพท์เนาะ
อยู่น้ำฝุ่นน้ำ
ครับผมอยู่อำเภอใดครับ
อำเภอพายุ
พายุนะครับผมทีมงานพายุ นี่ครับนี่
อยู่ในร้านนี่อยู่โทรศัพท์
ครับผม เสื้อแดงนี่บ่
พูนอยู่
อ๋อ ครับผมเพิ่นไปร้านไปหาควาย เอ้านี่แหละครับของพ่อใหญ่เราราคามือนี่เด้อพี่น้องราคาห้องไว้ รูปรอมากคือเราตัวนี้
ของแท้
โอ้รุ่นนี้ยังว่าครับ
รุ่นนี้ว่า8,200ครับ
8,200
ครับบ่กินแต่น้ำไม่ยาลาบ
บ่กินได้หยาไม่ยาลาบบ่ มันมากินดอกมันอยู่บ่ โอ้ นี่ครับรุ่นนี้ 8,200
ครับ8,200แม่เนี่ย
ไปหารุ่นนี้อยู่ครับ โอ้เขาท่าตัวนี้ บ่กินแต่หยาไม่ยาลาบบ่วะ มันร้อยกินอยู่บ่ แม่สาว แม่สาวสวยรุ่นไพ่เซ่จักหน่อย ราคาย่อมเย่า
ราคาย่อมเยาครับ
8,200
ต่อได้อีกครับ8,200ต่อได้อีก
โอ้ส่วนสูงก็สิประมาณ130 35อยู่ครับ สูสีอยู่ ในเรื่องอัน
8,200ต่อได้เด้อครับเด้อ
ในเรื่องย่างไหวบ่
คือหอนหมูมัน
เพื่อนหอดหมูเนี่ยเบื้องหน้าตาคัก
รอครับ
มื้อนี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็มาหลายครับท่านผู้ใส่หมวกมาทีมงานมัน หาเลาะผู้เฒ่ามาหาเลาะงัวไปเลี้ยงหลายอยู่ 8,200เหลือตัวเดียวแขนๆเลย
ตัวหนึ่งครับยังงัวเหนือตัวหนึ่ง
อ๋ออยู่ใช่เหรอ
นะครับ
ขี้ขาวบ่
แม่ขาวแมน
เอาย่างไปเบิ้งเสร็จไป
8,000มานั่งมาไปอยู่น้ำเอ้ย
ไปอยู่กับเอื้อยไป ตัวนี้8,200ตัวนี้แจ็คพัน
ตัวนี้ก็8,200
ตัวนี้ก็8,200
เมียมาว่า8,200เหมือนกัน
อ๋อเมียมานํผัดว่าให้ไปเอิ้น8,200นี่ครับ8,200ราคาต่อรองได้คือเก่าทุกตัว8,200รุ่นนี้เด้อพี่น้องห้องไว้ ราคาต่อรองได้คือเก่าต่อรองได้เบิดมือคือเก่า <laughs> เอาเบอร์โทรไว้น้อง
084ครับ
084
940
940
7942
7942ครับผม รูปรอเฮา นี่กันทะลมเนาะ
แม่ครับกันทะลม
กันทะลาลมครับศรีสะเกษ ไปทางนั้นส่งให้ฟรี นี่หน้าตารุ่น8,000 8,200 บ้านคำเนียมกันทราลม รุ่นนี้ครับนี่เอาไปคุ้นต่อเอาไปทะพยาธิบำรุง 8,200 ฟังผิดสิ
ตัว5,000นั่นใต้ว่า
เรามันถือเด้
<laughs> ปกติเล่นรุ่นนั่นวะดิ
ตัว5,000ติดคุกตัว5,000ก็ตัวเงี้ยวพ่อ
เขาตัวเงี้ยวพอแล้ว
ตัวนี้บ่เล่นหยัง
นี่ครับ
พอเลยเรียบร้อย
เออเอา ตามรุ่นมันจะมีรุ่นน้อยก็มี มือนี้มันมีรุ่นน้อยแต่รุ่นใหญ่นะครับผมส่วนสูงกับสูสีประมาณ130บวกอยู่ อ่ะนี่แหละครับ ประมาณนี้ อันนี้รุ่นแม่กับลูก โคมนี่14,000นี่ครับมีสองโคม โคมนี่14,000แม่สูงประมาณ130ลูกตัวแม่ โคมนั่น16,000ลูกตัวแม่คือกัน แม่ก็โค้งใหญ่กว่าสูสีกันล่ะ ไทยกลางๆครับ130หน่อยๆ16,000ตัวนี้ราคาห้องไหวเมื่อราคาขาย14,000มองขายก็สิ13,000นี่ครับสามหน่อยๆ ก็นั้น14,000เออ14,000ก็16,000ครับมีสองคม อันนี้เป็นแม่ลูกสายแม่ลูกไทยกลางๆเลยพี่น้อง กับเปรียบเทียบเบิ้งเพิ่นห้องซ้ำนี่เพิ่นสิบ่ได้ขายซ้ำนี่นะครับ ถ้าสิลดต้อง500 300แล้วแต่คุยกัน บางคนมันก็ห้องผ่านไว้ก็ลดต้อง200 300นะครับผม <coughs> ประมาณนี้ครับ ผู้ใดมากระโทรมาตามเบอร์ของหันเด้อพี่น้อง แม่ลูก สองคม